ถอดของทำตัวจนๆเหรอ <laughs> ลองสูตรทุกสูตรอะ ต้องทำตัวจนๆเหรอ เหลือคอยไว้อันหนึ่งได้ไหมเหลืออันนี้ไว้อันหนึ่งแล้วกัน เหลือไว้หนึ่ง อ่ะทุกคนค่อยๆเปิดนะ โพะ หนึ่ง เกลือนะอันนี้เกลือ <laughs> ไม่กล้ากดต่อเลยว่ะ เฮ้ยมาว่ะทุกคนปีกมานะครับโอ้หลายคนไม่เห็นนะครับเฮ้ยมอของดีอันนี้ปีกนี้ 6M ไทเกอร์มา โอ้มายังไม่มาครับค่อยๆมา หูแมวหูแมวไปที่หูแมว เงียบเลยว่ะทุกคน มันเพิ่งออกไปอ่ะเราไปกิฟก่อนไหมไปกิฟก่อนดีกว่าไปกิฟก่อนไปกิฟก่อน ไปกิฟก่อนมันเพิ่งออกมันเพิ่งออก มอมเพิ่งออกไงของมันกำลัง run คือเซิร์ฟนี้มันของเป็นอย่างนี้นะ ของมัน run เป็นนะทุกคน มัน run เป็นแบบว่าสอยดาวอ่ะสอยดาวก็คือรางวัลออกไปแล้วอ่ะคุณก็จะเปิดต่อไม่ได้นะครับ เปิดต่อมันก็เกลือถูกไหม คุณต้องเข้าใจนะครับหลักการของเซิร์ฟเวอร์เดี๋ยวไปกิฟเฟนก่อน ทีละ5 เม็ด ต้องได้แล้วนะครับบารมีหลวงปู่เข็มนะครับก่อนเปิดร้องเพลงอังเปิดร้องเพลงอังกอร์ <laughs> เสือมันจะหนีป่าวะ มีอาชีพมองกับเสกเข้านะครับวันนี้เลยนะครับ เดี๋ยววันเสาร์เนี่ยอาจจะได้เห็นกิววอลนะ เชื่อหมดเลยตอนเนี้ย ท่านกงสุลท่าน GM เดี๋ยวมาเปิดกิฟเฟน เมืองกิฟเฟนนะครับโพะ1ทีนะครับ ยังไม่ได้นะครับเฮ้ยมาว่ะมาแล้วคุณมา1ทุกคน แล้วคุณมาอีก ของเพิ่งออกว่ะ โอ้ไม่พอแล้วว่ะ โอเคเดี๋ยว10ชิ้นนะครับ เฮ้ยเมืองนี้ดีอยู่ ได้มา1ครับและคูณ ไปไหนต่อดี <laughs> เปิดไปตอนนี้เปิดไปเยอะแล้วคุณทิติวัฒน์เปิดไปหลายชุดแล้วครับ เสือตัว 20,000 พี่ชิป ไม่เปิดก็แย่แล้วนะครับใบอื่นขายได้หมดเลยพี่ชิป หรือไม่ก็ย่อยเป็นหินก็ได้ ไม่เจ็บ ก็ลุ้นเสืออย่างเดียวอ่ะมีคนรับอยู่ สวัสดีพี่ชิปด้วยนะครับ ยิ้มสู้เสือสู้เสือครับคุณนิกวันนี้เห็นมาก็จะเปิดนะมาน่า stream ดึก ไปพายอนเหรอลองพรดูก่อน ผมแม่งแรคคูนมาก็โอเคละ เฮ้ยมาว่ะแรคคูนนะครับแรคคูนมาหนึ่ง หมดแรคคูน พรก็ดีพรก็ดีนะครับ แวะมานะครับโพมานะครับ โอ้โหเดี๋ยวไปพายอนอีกนะครับ เมืองละอัน มันเหมือนกับมันวนอ่ะทุกคน ของมันจะแบบว่าออกไปแล้วมันจะออกไม่ซ้ำนะ ต้องพยายามวนเมืองนะครับ ใส่หมวกเสือไปก่อนนะครับ เสือเซิร์ฟ C3 แค่200เองคุณไนเกิลบอกนะครับ โอ้ยเซิร์ฟนี้คนรับ 20,000 ครับ ไม่เปิดก็ไม่ได้แล้วแป๊บนึง อ่ะ มาพายอนต่อนะครับ ใส่แล้วแบบโคตรเท่อะบอกให้เลยไนท์แม่งเดินมาขี่เสือมานะครับ มีเสือเดินข้างๆอ่ะทุกคน แล้วใส่หมวกเสือด้วยนะ เออ อ่ะรัวเลยนะ3 2 1ไป1 2 3 4 5 6เฮ้ย ทุกคน costume tiger เฮ้ย พายอนมันอยู่พายอน โอ้ มันอยู่พายอน เรียบร้อย มันอยู่พายอนทุกคน เยโดมันอยู่พายอน โอ้ไปมอต้องนาน เอาเรื่องวอลดัส ไอ้ฮา โอ้หล่อสุดครับวันนี้ ออกแล้วไม่เปิด <laughs> ออกแล้วไม่เปิดแล้ว เฮ้ย มันต้องรัวว่ะ โอ้ น้องฟ้าบอกว่าเย่เลย <laughs> ไอ้ฮาสุด โอ้ยถ้าผมหยุดตั้งแต่ครั้งแรกผมอาจจะไม่ได้นะทุกคน นี่คือต้องแบบขอบคุณทุกคนที่มาแบบซื้อมะละกอให้ผมเปิดต่อนะครับ เรียบร้อยว่ะ คอที่เหลือลดราคาแจกเลยอ่ะลดราคาเลย ลดราคาสุดๆไปเลยทุกคน สุดครับ GM มาดัสนะครับ มาว่ะทุกคน โอ้โห ไปเรียกม้ามาดิ ม้าบอกว่าจะเปิดให้ดู มาดูก่อนเร็ว แท็กม้ามาเร็ว แท็กทาริสภูมิมาหน่อยเร็ว บอกทาริสภูมินี่ไม่ต้องเปิดแล้วนี่ เสืออยู่นี่ครับ เสืออยู่นี่ครับ เสืออยู่นี่ โอ้ จิบน้ำหน่อยทุกคน โอ้โห แม่งของจริงว่ะแม่งอันสุดท้ายด้วยมั้ยเนี่ย อันสุดท้ายพอดีทุกคน อันสุดท้ายพอดีทุกคน เมื่อกี้มีอยู่5ใบใช่ไหม คุณลองดูนะ อันนี้1 2 3 4 5พอดีเป๊ะเลย5ใบคือใบสุดท้ายได้ครับ ขายใบสุดท้ายด้วย โอ้ GM มานะครับ ของจริงนะครับ GM เซิร์ฟนี้แม่งแจกผมป่ะ อ่ะไปรอที่เดิม ไปรอที่เดิม ไปรอที่มอนะครับโหหล่ออยู่คนเดียวแล้วตอนนี้วาดัส พี่นิกต้องบอกเลยว่าเองมันของจริง <laughs> เห็นไหม ไปแท็กซอเด็กน้อยนี่ซอเด็กน้อยมาแล้วนี่คอเสือของจริง ไม่ได้มาแบบเล่นๆ ไม่ได้มาเล่นๆนะครับ